เดี๋ยว เดี๋ยวจิจุดให้
อยากเป่าเค้ก เห็นเอื้อย วันเกิดเอื้อย ไปผูกแขน ไปเป่าเค้กวันเกิดเอื้อยมา แพรวากับตาหน่อยไปผูกแขนเอื้อยไม้มา ได้ขอเค้กเพิ่นมาจุดให้เนเน่อีกบัดนี้ อยากเป่าแฮง
เอา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
อ้าว อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
อธิษฐาน นบมือก่อน นบมือก่อน จ้าก่อน
จ้า
เออ เป่า
เป่า
เป่าดีๆ
เป่าให้ดับ
ก้มลง เป่าอีก เป่าอีก เอ้ย
เย้ เปิดไฟได้ สุขสันต์วันเกิดเนเน่
เกิดอยากเป่า
อ้าว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you. เอาเป่า
เป่า
เป่า ก้มลง ก้มลง เออ
เย้ สุขสันต์วันเกิดเนเน่ จุดอีก
พอแล้ว โอ้ โอ้ กินว่ะ
กินไหม
กินไหม
กินหรือจะเป่าเค้กอีก
โอ้ เพิ่นสิกินอันนี้ เอากิน เออ กิน เดี๋ยวอันนี้เอาไว้เป่าวันหลังนะ เออ เอาออก เอามา
ลางเทื่อ
เอากิน
ลางเทื่อผ่านร้านเค้ก เพิ่นฮู้พร้อมเด้
เอากิน
เพิ่นฮู้พร้อมเด้เนาะแม่
นี่เพิ่นมากินอันม่วงๆ
ฮะแม่ มื้อนั้นข้อยพาไปซื้อหมูกระทะข้างร้านเค้กแหม เบิร์ธเดย์ เบิร์ธเดย์ ว่าซั่น ข้อยก็ว่าอิหยัง เบิร์ธเดย์ เบิร์ธเดย์ อยากซื้อเค้กไปเป่า อีหลีเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เด็กน้อย เนเน่นี่พี่น้อง ลางคนคิดว่าเป็นธรรมดา อู้ย สุดยอด
นี่เพิ่นเคยมีวันเกิดแล้ว เพิ่นเคยมีวันเกิดแล้ว เพิ่นก็สิอยากเป่า อยากเป่าจังซี่แหม
อยากจำ
วันนี้เพิ่นเห็นป้านวลถือเค้กมา เพิ่นดีใจว่าซั่น เพิ่นว่านึกว่าแต่วันเกิดเพิ่น อันนี้
แม่ป้อนโจ๊กจักคำล่ะ
บ่กิน
ฮะ
บ่กิน
โอ้ย กิน จิ้มจิ้ม
ถ้าเฮาเอาใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อเช้าเป็นหยังบ่
โจ๊กบ่ได้ ต้มข้าวให้แกมื้ออื่น
เดี๋ยวข่อยสิรอป้อนอีกอยู่เดี๋ยว
ต้มข้าว เออรอป้อนก่อน
บ่กินบ่ได้ดอก
บ่กินบ่ได้เด้ กินอิหยังหลายอย่างกินขนมกินอิหยังหลายอย่าง แล้วบ่กินข้าวแลงบ่ได้เด้นี่ลองเบิ่ง ลองป้อนเบิ่งถ้าแกกินก็กิน เพราะว่ากินขนมกินหยังหลายอย่างพี่น้อง
กินขนมเค้กนี่ก็ซ้ำข้าวแล้ว
กินเฟรนช์ฟรายกินหยังบัดนี้โอ้ยลูกข่อย อุ้ยอันมันคืออะไรอะลูกแยม
แยม
อุ้ย
แยมองุ่นหรืออิหยังนี่ล่ะ นี่กินอัน ด้วยกินอัน
วันเกิดเย่ไม้ กินหนูเลียเลย
กินอ่ะ
วันนี้ เพิ่นถ่า Happy Birthday กับเย่ กลับมาขอเค้กมาเป่าอีกข้าสั่นบ่ยอม
ให้ปู่ให้ย่าผูกแขนให้พร้อม
เปิดพัดลมเนี่ยลูกฮ้อน เจ้าพ่อแม่ยังฮ้อนพูดน่ะใครผูกแขนให้
ใช้ผูกแขนใส่ผู้ใดผูกแขนให้พ่อเบิ่งดูให้พ่อจ๋าเบิ่งดูให้ผูกแขนให้
ไหนไหนโชว์หน่อยดิ
ใส่ผูกแขนใส่
ไหนไหนไหนมีฝ้ายไหม
ผูกแขนใส่ ใส่ผูกแขนสวยๆใส่ผูกแขนใส่
ไหน
ฮะ ผู้ใดผูกให้ ฟันแขว
พี่แน่ไหนใครผู
โอ้ยติดเสียหมดแล้วเนี่ย
กอะไรให้ ผูกฝ้ายไหนฝ้ายอยู่ดีมีแหงไหม
สวยละ นี่เลี้ยกินนี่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 เห็นบ่นี่นี่มันติดน้ำมือนี่นี่นี่
ความสุขของเพิ่นพี่น้อง
เลี้ยกินเออเลี้ยกิน เออ กินได้ไปล้างมือ เลี้ยกินให้เบิด อร่อยไหม อร่อยไหมลูก แซ่บไหม
อร่อย
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบเดี๋ยวซื้อก้อนเล็กๆให้
ชอบไหม ชอบ ชอบมากไหม
<laughs> กินจะเยี่ยม
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
อาจสิมืดนิดนึงนะพี่น้องตัวหน่อยเผาขยะอยู่
อย่าไปเสียดเสีย
เพราะว่านี่กลับมาก็อาบน้ำอาบท่า เตรียมเข้าบ้านเดี๋ยวสิป้อนแม่เพิ่นสิตาหน่อยถามว่าลูกกินข้าวบ่บ่ทันกินว่าซั่น บ่กินว่าซั่น
ห่วงเล่น เล่นน้ำยายดาวเพิ่นซั่นแหล้ว
อ้าวจุดเทียนอีกดิ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ให้เพิ่นกิน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Yay <coughs> พ่อร้องเพลงสากลเพลงแรกได้ก็เพลงนี้แหละลูก ตั้งแต่พ่อเกิด จนพ่ออายุเท่านี้ พ่อก็ร้องเพลงสากลได้เพลงเดียว
กินดีๆ ลูก กินดีๆ
แม่ร้องเพลงสากลได้อีกไหม ฮะ
แต่เพลงไทยก็ร้องให้ได้ก่อนเถอะ
พ่อดีใจนะ พ่อยังร้องได้เพลงสากล
เพลงไทยก็ยังร้องบ่ถืกจังหวะอยู่
รู้จักทั่ว
นั่นนี่
ใครประพันธ์เพลง Happy Birthday พ่ออยากรู้เลย ต้องไปเสิร์ชหาใน Google แล้วก็ใช้ทุกเทศกาลวันเกิดเนี่ย คนประพันธ์
ก็ใส่มันเนาะ ผู้ใดเกิดก็ร้อง
Happy birthday to you เฮ้ย เก่ง Happy birthday to you
มื้ออื่นเฮาบ่ได้ส่งของ เฮาส่งวันเสาร์เนาะ
อ้าว พรุ่งนี้เราจะส่งของได้ไง ก็ทำก๋วยเตี๋ยว
แต่วันเสาร์จังส่ง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เป่า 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 <laughs> เย้ เก่ง <laughs> เปลี่ยนเสื้อใหม่นะ ก่อนเข้าห้อง เป่า เปลี่ยนเสื้อใหม่นะแม่ ก็จะไปนอนบดขึ้น อ่ะ พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามร้านเนเน่เด้อพี่น้อง ฝากไว้เดี๋ยวอ้อมอกอ้อมใจ ขี้ดื้อแน่ ก็ตามวัยเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เห็นนะ กินเค้ก
ให้เรากินรสเดี๋ยวแม่ล้าง
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
ก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าๆ ก่อน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อร่อยแซ่บ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บาย ส่งจูบ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อน
พี่เน่
ยิ้มหวาน
โอ้ย กินแล้ว ไปแล้ว ลุยแล้วพี่น้อง
อร่อยแซ่บ
เออ ให้ป้าๆ กินด้วยเหรอ อร่อยแซ่บ โอเค
กิน กิน
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ